สวัสดีครับวันนี้ช่องกำนันศักดิ์Channel นะครับ มารายงานที่วัดบ้านกอกนะครับบ้านกอกนะครับ ผลจากการน้ำแม่น้ำป่าสักนะครับขึ้นรอบที่แล้วนะครับ ทำให้ศาลานะครับ ทรุดลงไปในน้ำนะครับตลิ่งพังเสียหายเยอะเหมือนกันนะครับ ขณะนี้แล้วปัจจุบันก็ วันเมื่อวานนะครับเขาปล่อยน้ำเขื่อนเพิ่มมาอีกนะครับ ระดับน้ำก็จะ เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับ ชายตลิ่งพังนะครับตลิ่งพังของแม่น้ำป่าสักนะครับ อันนี้พิกัดวัดบ้านกอกนะครับนะครับศาลาได้จมลง ไปในแม่น้ำเลยนะครับนะครับ ขณะนี้ ทางอบต.เราก็มา คำนวณความเสียหายอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกลงมาอีกนะครับ นี่ครับคือผลจาก น้ำท่วมครั้งที่แล้วนะครับชายตลิ่ง จะมีกัดเซาะชายตลิ่งนะครับ อันนี้จะเป็น ระดับน้ำนะครับ ที่บริเวณวัดบ้านกอกนะครับวัดบ้านกอก อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ระดับน้ำก็เริ่ม สูงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ